วันนี้เราจะมาทำเป็นหมูสามชั้นตุ๋นพะโล้เราไม่ต้องมีเครื่องเทศอะไรที่มันแยกออกมาต้องไปหาซื้อ
ใช่ ถ้าคุณเอาเครื่องเทศมาเนี่ย มันจะหลายอย่าง มันจะต้องตาลปัตร
ใช่แล้วก็จะมี
ใช่ไหมสายสิญจน์ใช่ไหม
โขนอีกเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรอีกแล้วมันจะเยอะนี่ขำขำโดมเราเปิดร้านอาหารได้เลยนะ
เปิดร้านเลยเว้ยเปิดร้านเลยเปิดร้านเลย
ประสบความสำเร็จด้วย ใครก็ใช้
ใครๆก็ใช้เอโร่ โดมจรวดครับ
ตั้มวราวุธครับ โอ้โห นี่ใช้กันมาถึง4ครั้ง นี่ครั้งที่4 แล้ว
EP ที่ 4 แล้ว
ถูกต้อง
แต่วันนี้พิเศษขึ้นไปอีกพี่ตั้มเพราะว่าเอโร่เนี่ยเขามีแบบเอโร่โกนี่คือข้าวหอมมะลิออร์แกนิกครับผมเป็นข้าวที่ไม่มีการใช้สารเคมีเลยปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ที่ผลิตจากธรรมชาติ
ครับ
100% คู่กับซอสพะโล้อเนกประสงค์จากเอโร่นั่นเอง
นี่ไงตรงนี้
วันนี้เราจะมาทำเป็นหมูสามชั้นตุ๋นพะโล้เราจะต้องต้มหมูสามชั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องต้มถึงแบบยาวนานอะไรมากเอาให้มันพอแบบนุ่มๆอ่ะรู้สึกได้ว่ามันนุ่มๆเนี่ยมันจะเริ่มเห็นเป็นไข่เป็นฟองอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นำมาหั่น ให้มันเป็นข้อใหญ่ๆเดี๋ยวพอหั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปใส่อีกหม้อหนึ่งเตรียมตุ๋นเลย
ครับ
ให้จบในหม้อเดียวเลยง่ายมากด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ต้องมีเครื่องเทศอะไรที่มันแยกออกมาต้องไปหาซื้อ
ใช่ ถ้าคุณเอาเครื่องเทศมาเนี่ย มันจะหลายอย่าง มันจะต้องตาลปัตร
ใช่แล้วก็จะมี
ใช่ไหมสายสิญจน์ใช่ไหม
โขนอีกเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรอีกแล้วมันจะเยอะนี่ขำขำต่อไปเนี่ย เราก็คงจะเป็นการเคี่ยวหมูแล้วล่ะ
ใช่
โดยการที่ว่าเราจะเอาหมูเนี่ยนะลงไปผัดกับน้ำซอส ปึ๊บ
โอ้มันมีความเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย
ให้น้ำซอสนะครับเคลือบไปที่ตัวหมู
ครับผมอุ๊ยหอมแล้วว่า
แล้วน้ำซอสเนี่ยก็จะแทรกซึมเข้าไปที่เนื้อของหมู เห็นไหมความหอมขึ้นแล้ว ระหว่างรอที่ว่าหมูกำลังจะสุก
เราก็
หุงข้าว
ข้าวที่เป็นเอโร่โก
ข้าว
รู้สึกได้ถึงความพรีเมียมไหม
พรีเมียมเม็ดสวยไม่มีเม็ดแตกข้าวเกรดดีเกรดพรีเมียมซาวครั้งเดียวก็พอ
ถูกต้องและเราจะทำการหุงเลย
ครับ
อ่ะ
คุณรู้สัดส่วนหรือเปล่า
ตวงน้ำ 1.2 ส่วนต่อข้าว 1 ส่วน
อ่ะปึ๊บกดหุง สุกแล้ว
อ่ะ
หุงตั้งแต่วันจันทร์ตอนนี้สุกแล้ว
หลายวันไปแป๊บเดียวเรากดหุงด่วนไปแล้วแล้วก็ข้าวคุณภาพดีอยู่แล้วเรามาดูข้าวกัน
หยอกหยอก เรียบร้อย
นุ่ม
ไม่ได้เละไม่ได้แฉะอ่ะดูกำลังดีอ่ะเอาล่ะ ถึงเวลาละ
1 2 3โอ
โอ้้
ย
ย โดมเราเปิดร้านอาหารได้เลยนะ
เปิดร้านเลยเว้ยเปิดร้านเลยเปิดร้านเลย
ประสบความสำเร็จด้วย
เพราะฉะนั้นนี่คือหนทางที่คุณจะได้สามารถทำอาหารอร่อยได้ เพราะว่าใครๆก็ใช้เอโร่เอโร่อยู่กับใครก็อร่อย
จบ อร่อย ครั้งหน้ามาดูซิว่า
มีข้างหน้าอีกเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์รันแล้วรอดูเลยค่ะรอดูเลยค่ะรอเจอพี่ตั้มค่ะรอเจอพี่โดมค่ะพี่โดมไม่มาไม่เป็นไรแต่ขอพี่ตั้มค่ะ
มา ด้วยมาด้วย
แค่นี้นะบ๊ายบายจ้ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ